เท็จจริงณขณะนี้เนี่ยเรื่องหุ้นของคุณพิธาเนี่ยมีการขายไปจริงหรือยังคะอย่างที่คุณอ่าอ่าเรืองไกรได้ออกมาเปิดเผยในฐาน
ครับ ครับ ไม่ใช่ขาย แต่โอนให้ทายาทเรียบร้อยแล้ว สาเหตุเป็นเพราะอย่างนี้ครับ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยผมมั่นใจในข้อกฎหมายนะครับ แล้วก็มั่นใจในหลักฐานของผม แต่ว่าในอนาคตเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่จะมีความพยายามในการฟื้นคืนชีพ ไอ ที วี ขึ้นมานะครับ ก็ได้ยินมีหลายท่านได้แจ้งให้ผมได้รับทราบว่าในอนาคตกับในอดีตเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกัน ถ้าในอนาคตมีความพยายามที่จะฟื้นฟู ไอ ที วี ขึ้นมาจริง ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลทางธุรกิจของเขา หรือไม่ว่าจะเป็นเหตุผลทางการเมืองก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมก็เลยตัดสินใจโอนหุ้นให้กับทายาทไม่ใช่การขายนะครับ อันนี้น่าจะชัดเจน ที่เหลือรายละเอียดก็คือตามโพสต์ทุกอย่างนะครับ ขอบคุณครับ เชิญคำถามที่สองพี่ประวิตรครับ
ครับประวิตรจากข่าวสดอังกฤษ พลเอกประยุทธ์บอกวันนี้ว่าไม่ห่วงเรื่องการเช็คบิลนะครับ ถ้าออกจากอำนาจ เอ่อไม่ทราบว่าทางรัฐบาลและโดยเฉพาะคุณพิธา ถ้าเป็นรัฐบาลเนี่ยจะมีการจัดการหรือดำเนินการอะไรเกี่ยวกับบทบาทพลเอกประยุทธ์ในฐานะผู้นำคณะรัฐประหารหรือไม่นะครับ
อันนี้ก็คงเป็นเป็นเรื่องที่สามารถอนุมานได้ว่า พลเอกประยุทธ์ก็คงจะต้องคงจะยินดีเข้าสู่กระบวนการในการตรวจสอบว่าในช่วง แปดเก้า ปีเนี่ยมี การประพฤติผิดมิชอบอะไรบ้างเกี่ยวกับการใช้อำนาจหน้าที่ตั้งแต่รัฐบาลชุดแรกถึงชุดที่สองแต่ก็ต้องเรียนไปยังพลเอกประยุทธ์ดังนี้ว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัว ที่ต้องการที่จะเช็คบิลนะครับคำว่าเช็คบิลคงเป็นคำที่ไม่ถูกต้องสำหรับรัฐบาลชุดนี้แต่ต้องการที่จะให้เกิดวัฒนธรรมรับผิดรับชอบนะครับถ้าพูดแบบข่าวสด English ชัดๆเลยเนี่ยไม่ใช่ revenge แต่เป็นการ introduce accountability เข้าไปอยู่ใน system นะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าสู่อำนาจผ่านการทำรัฐประหารก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้มาตรา สี่สิบสี่ absolute power ในหลายๆเรื่องที่มีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนในหลายๆกฎหมายนะครับทวงคืนผืนป่าอย่างที่ทาง